รายการภาษาพาไป
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังกำลังรับฟังรายการภาษาพาไปอยู่กับดิฉันสุวรรณาเข็มแดงผู้ดำเนินรายการค่ะ เราจะพบกันเป็นประจำทางสถานีวิทยุออนไลน์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร ออนไลน์ ดอท อาร์ เอ็ม ยู ที พี ดอท เอ ซี ดอท ที เอช คุณผู้ฟังยังสามารถติดตามรับฟังรายการต่างๆของทางสถานีได้ทางช่อง YouTube และ Facebook Page RMUTP Live ค่ะ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องการใช้ passive voice นะคะ เรื่องราวจะเป็นยังไง ติดตามรับฟังได้ในรายการภาษาพาไปในวันนี้ค่ะ คุณผู้ฟังคะ วันนี้หยิบยกเอาเรื่องของ grammar หรือว่าไวยากรณ์ภาษาอังกฤษมาพูดคุยกันอีกแล้วนะคะสำหรับ หลายท่านอาจจะมองว่าเรื่อง grammar เป็นเรื่องน่าเบื่อหน่ายนะคะ แต่ว่าก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ในภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาต่างๆนะคะ เมื่อพูดถึงหลักไวยากรณ์ภาษาอังกฤษที่เรียนเรียนกันนะคะ ก็มีหัวข้อหนึ่งก็คือเรื่องที่ มีชื่อเรียกว่า passive voice นะคะ P A S S I V E V O I C E ค่ะ ออกเสียงว่า passive voice เป็นรูปแบบประโยคของภาษาอังกฤษนะคะ ซึ่งรูปแบบประโยคในภาษาอังกฤษมีสองแบบนะคะ ก็คือแบบที่เรียกว่า passive voice ภาษาไทยเรียกว่ากรรมวาจกนะคะ แล้วก็ประโยคโดยทั่วไปที่เรียกว่า active นะคะ A C T I V E นะคะ active voice ก็คือรูปประโยคธรรมดา พอเราพูดคำว่าประโยคเนี่ยนะคะ คุณผู้ฟังก็หมายความว่า ในมีประธาน มีกริยา มีกรรม มีสิ่งอธิบายว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ การเขียนประโยคก็คือจะต้องให้จบกระบวนการนะคะ ส่วนมากก็มีประธาน มีกริยา มีกรรม แต่ว่าประโยค passive voice เนี่ยนะคะ อืม คือประโยคที่ประธานไม่ได้เป็นผู้กระทำกริยานั้นนะคะ พอเริ่มอธิบายแบบนี้ก็คือหลักแกรมมาภาษาอังกฤษที่เรียนเรียนกันนะคะ ซึ่งหลายท่านก็มีความคิดว่าเออเรามาผิดทางไม่ควรมาท่องแกรมมานะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วอย่างที่บอกว่าทุกภาษามีแกรมมา การรู้แกรมมาก็เป็นตัวช่วยที่ดี เพราะว่าเราเรียนภาษา อังกฤษเป็นภาษาที่สอง หรือว่าภาษาใดๆก็ตามที่เป็นภาษาที่สอง ไม่ว่าจะภาษาจีน ภาษาญี่ปุ่นนะคะ หรือว่าภาษารัสเซีย ภาษาเยอรมัน เรามาเรียนตอนที่เราโตแล้วนะ ไม่ได้เรียนแบบภาษาแม่ เพราะการเรียนแบบภาษาแม่ก็คือภาษาที่เราได้ยินได้ฟังมาตั้งแต่เด็กนะคะ ไม่ต้องท่องแกรมมา ก็สามารถที่จะพูดตาม ฟังแล้วเข้าใจแล้วพัฒนาเป็นอ่านออกเขียนได้เมื่อไปโรงเรียนนะคะ แต่ว่าสำหรับภาษาอังกฤษ หรือว่าภาษาต่างชาติอื่นๆเนี่ยเราก็จะเรียนแบบควบคู่ไปกับการที่ฝึกทักษะต่างๆ รวมทั้งการเรียน grammar ไปด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับภาษาอังกฤษเนี่ยนะคะ ทุกหลักไวยากรณ์หรือทุกหลัก grammar เนี่ยมีการใช้จริงนะคะ อย่างเช่น passive voice ที่เรากำลังพูดถึงก็เหมือนกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นประโยค active หรือ passive ก็ใช้จริงๆ เพราะว่าการสื่อสารจะให้ชัดเจนหรือว่าบางครั้งเรื่องที่เราต้องการจะพูดจะเขียนจะสื่อออกไปเนี่ยจำเป็นจะต้องใช้ในลักษณะที่ว่าประธานของประโยคเป็นผู้ถูกกระทำนะคะเราก็เราก็จะต้องใช้ passive voice อย่างที่ว่าภาษาไทยก็มีที่เรียกว่ากรรมวาจกนะคะประธานเป็นผู้ถูกกระทำหรือว่าผู้ถูกใช้ให้กระทำยกตัวอย่างประโยคภาษาไทยนะคะคุณผู้ฟังเช่นเด็กชายโน้ตถูกคุณครูลงโทษเห็นไหมคะนี่คือประโยค passive voice เด็กชายโน้ตซึ่งขึ้นต้นประโยคเนี่ยไม่ได้ทำไม่ได้เป็นผู้กระทำกริยาแต่ว่าเป็นผู้ถูกกระทำนั่นก็คือถูกคุณครูลงโทษนะคะ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษ จะมีรูปแบบประโยคที่ว่าจะต้องมีประธานค่ะคือ subject แล้วก็ บวกด้วย verb to be ค่ะแล้วก็ตามด้วย verb ช่องที่สามซึ่ง พอคุณผู้ฟังได้ยินคำว่า subject อันนี้แปลว่าประธานนะคะ verb to be ได้แก่ is am are was were ทั้งหมดนี้เรียกว่า verb to be ค่ะ verb ช่องที่สามก็คือเอ่อส่วนมากจะเติม ed ยกเว้นบางคำกริยาที่อาจจะคงรูปเดิมหรือว่าบางกริยาก็อาจจะเปลี่ยนรูปไปนะคะเห็นไหมคะมาทั้งหมดนี่เลยพอเราพูดแบบนี้ซึ่งก็ถ้าเราค่อยๆทบทวนไปเราก็จะได้นะคะ เอ่ออย่างไรก็ตามนะคะ สมัยก่อนจะมีการสอนกันว่า ให้เลี่ยงการใช้ passive voice ในความหมายที่ประธานไม่ได้เป็นผู้ถูกกระทำจริงๆนะคะเพราะจะทำให้การสื่อสารสับสนนะคะอย่างเช่น ประโยคที่บอกว่าเขาถูกรัก โดยเธอประโยคแบบนี้เราก็จะไม่ใช้กันนะคะเราบอกว่าเราก็จะใช้ว่าประโยคเรียบๆว่าเขารักเธอเราจะไม่ใช้ he is loved เห็นไหมคะ he เป็นประธาน is เป็น verb to be love เติม ed เขาถูกรัก by her โดยเธอคนนั้นไม่ใช่นะก็จะจะ แบบ she loves him อะไรก็ว่าไปนะคะประโยคแบบนี้เราจะไม่พยายามเปลี่ยนเป็น passive voice ยกเว้นว่า เราจำเป็นต้องใช้จริงๆนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าโดยทั่วไปแล้วประธานเป็นผู้กระทำกริยานะคะ แล้วก็และหากว่าประโยคนั้นเนี่ยสามารถเปลี่ยนเป็นประโยค active ได้นะคะ โดยเฉพาะการเขียนบทความทางวิชาการ ประโยคที่ต้องใช้แบบที่สามารถเปลี่ยนเป็น active ได้แล้วก็ให้เปลี่ยนเป็น active นะคะอย่างแต่อย่างประโยคที่ต้องใช้ passive voice อย่างเช่นประโยคเด็กชายโน้ตถูกคุณครูทำโทษเนี่ยนะคะ อันนี้ยังไงก็ต้องเป็น passive voice นะคะ ภาษาอังกฤษคือ Note was punished by the teacher ลองดูประโยคนี้นะคะ Note เป็นประธานค่ะ verb to be ก็คือ was แล้วก็ verb ช่องที่ สาม ก็คือ punish ที่แปลว่าถูกทำโทษนะคะ อาจจะใส่คำว่า by the teacher โดยคุณครูนะคะ Note was punished by the teacher อันนี้เราต้องการจะบอกว่า Note เป็นผู้ถูกเป็นคนถูกทำโทษ หรือว่าเราอาจจะเปลี่ยนเป็นเมื่อกี้ที่บอกว่าถ้าสามารถเปลี่ยนเป็นประโยค active ได้ก็เปลี่ยนนะคะอย่างเช่นบอกว่า the teacher punished Note คุณครูลงโทษ Note เห็นไหมอันนี้ไม่ต้องมีไม่ต้องมี was แล้วค่ะ เพราะเป็นประโยค active ธรรมดา ประธานกริยากรรมก็คือ the teacher punished Note ซึ่งก็ใช้เป็น active ได้นะคะ แต่เมื่อเรื่องราวที่จะสื่อสารเนี่ยนะคะ ต้องใช้ passive voice ก็ใช้ตามปกติค่ะคุณผู้ฟัง และเจ้าของภาษาก็ใช้บ่อยเช่นกันนะคะ อย่างเช่นที่เราเคยเอาข่าวใน Twitter มาพูดคุยกันนะคะ อย่างเช่นข่าวที่ประธานาธิบดีสหรัฐท่านโจไบเดนได้พูดถึงเรื่องการเป็นฮับของประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ ท่านก็โพสต์ Twitter ว่า "Where is it written that we can't be the manufacturing hub of the world? Well, America is now." เห็นไหมคะ ประโยคคำว่า where is it written อันนี้เป็น passive voice ค่ะ ก็คือมีประธานคือ it แล้วก็ verb to be ก็คือ is แล้วก็ verb ช่องที่ สาม ก็คือ written นะคะ written นี่ก็คืออย่างที่คุยกันว่าคำกริยาบางตัวของภาษาอังกฤษเมื่อเป็นจะบอกในอดีตก็อาจจะเติม ed นะคะ หรือว่าอาจจะเปลี่ยนรูป หรือว่าอาจจะคงรูปเดิม คำว่า written เป็น verb ช่องที่ สาม ของคำว่า write w r i t e ที่แปลว่าเขียนนะคะ ซึ่งคำว่าเขียนเนี่ย เมื่ออจะบอกว่าเขียนแล้วต้องใช้คำว่า wrote w r o t e แล้วก็พอเป็น verb ช่องที่ สาม ถูกเขียนก็เป็น written นะคะ เพราะฉะนั้น where is it written that America or we can be the manufacturing hub of the world นะคะนี่ก็ใช้ passive voice ตาม ธรรมชาติ ท่านอยากจะสื่อแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็พบว่าการใช้ passive voice ก็เป็นเรื่องธรรมดาที่เจ้าของภาษาก็ใช้บ่อย และการที่เรารู้ passive voice ก็จะทำให้เราเข้าใจเนื้อหาหรือรูปประโยคได้ดียิ่งขึ้นนะคะ ออนอกจากนี้นะคะอย่างในข่าวรอยเตอร์ที่เกี่ยวกับท่านอดีต ประธานาธิบดีของประเทศจีนนะคะ ท่าน หูจินเทาเนี่ยนะคะ ก็ที่เขาบอกว่า Chinese former President Hu Jintao was unexpectedly escorted off the stage นะคะ ประโยคนี้ก็เป็น passive voice เช่นกัน เพราะท่านถูกคุมตัวหรือว่าถูกพาตัวหรือว่าถูกนำตัวออกไปจากการประชุมนะคะ นั่นก็คือมีการใช้ verb to be ก็คือ was แล้วก็ verb ช่องที่ สาม ก็คือ escorted มีคำว่า unexpectedly นะคะ ก็คือคำ adverb อันนี้จะเป็นการยกตัวอย่างให้เราผู้เรียนภาษาอังกฤษทราบว่า เวลาเราเรียน grammar นะคะ เราท่องเรื่องของ subject เรื่องของ verb เรื่องของ adverb นะคะ เราก็จะได้รู้ว่าคำว่า unexpectedly เนี่ยเป็น adverb นะคะ ในการพูดประโยคให้สื่อสารได้ชัดเจนสมบูรณ์ หรือว่าสื่อความหมายได้ ถูกต้อง แล้วก็ ความหมายที่มากขึ้นเราก็ต้องใช้คำขยายนะคะ เพราะฉะนั้น unexpectedly แปลว่าโดยที่ไม่คาดคิดนะ ไม่ได้คาดการไว้ก่อน ก็ถูกพาตัวออกไปนะคะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นการใช้ passive voice เช่นกันนะคะ เราจะพบว่าการใช้ passive voice เนี่ย จะเจอในข่าวบ่อยๆ โดยเฉพาะหัวข้อข่าวนะคะ แล้วแถมยังใช้ในรูปแบบย่อด้วยนะคะ ไม่ได้ใช้แบบที่เรา รู้โครงสร้างก็คือ subject บวก verb to be บวก verb ช่องที่ สาม บางครั้งเขาก็ย่อโดยการละ verb to be ไปนะคะ แล้วก็จะเจอบ่อยๆ ในหัวข้อข่าว เพราะอะไรคะ เพราะว่าหัวข้อข่าวเนี่ยเขาต้องประหยัดเนื้อที่แล้วก็ เขียนให้ผู้อ่านข่าวสนใจ แล้วก็แต่อย่างเราเมื่ออ่านข่าวหัวข้อข่าวภาษาอังกฤษ เราก็จะต้องมานั่งวิเคราะห์ว่า เอ๊ะ มีอะไรหายไป หรือว่าเขาละอะไรไปหรือเปล่า อย่างเช่นข่าวนี้ค่ะ คุณผู้ฟังเมื่อเร็วๆนี้นี่เองในประเทศอังกฤษของสำนักข่าว บี บี ซี เนี่ยนะคะ เขาบอกว่า Train strikes planned for Saturday, Monday and Wednesday suspended, R M T Union says ประโยคนี้น่าสนใจค่ะ ใช้ passive voice สองครั้งกันเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ถ้าคุณผู้ฟัง ฟังเมื่อสักครู่จะพบว่าไม่ไม่ได้ยิน verb to be เลย ถึงแม้ว่าโครงสร้างประโยคของ passive voice จะเป็น subject บวกด้วย verb to be บวกด้วย verb ช่องที่ สาม แต่ในหัวข้อข่าวของ บี บี ซี อันนี้มีการละ verb to be ไปนะคะ แล้วเรารู้ได้ยังไงล่ะว่าเป็น passive voice แล้วรู้ได้ยังไงล่ะว่าเขาละ verb to be ไป อันนี้ก็ดูที่ความหมายนะคะ อย่างเช่น train strikes แปลว่าการประท้วงหยุดงานของรถไฟ plan P L A N N E D นะคะเนี่ยที่แปลว่าที่ได้ถูกวางแผนไว้ เพราะฉะนั้นการที่วางแผน strike เนี่ยการ strike เนี่ยไม่ได้กระทำกริยาเองได้ ก็เป็นสิ่งที่เขาวางแผนไว้นะคะ เพราะฉะนั้นประโยคนี้จะแปลว่าการประท้วงของรถไฟที่ได้ถูกวางแผนไว้ว่าจะประท้วงในวันเสาร์วันจันทร์และวันพุธ suspended ถูกระงับไปนะคะ suspended ก็นี่ก็ถูกระงับ S U S P E N D E D suspended แปลว่าถูกระงับเติม ed นะคะ ก็เป็น verb ช่องที่ สาม นะคะ ทั้งหมดนี้ทั้งคำว่า plan แล้วก็ suspended เป็นคำกริยาที่เมื่อเป็น verb ที่ สอง และ verb ช่องที่ สาม เป็นการเติม ed ตามปกตินะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้หัวข้อข่าวนี้จะเป็น passive voice ถ้าหากว่าไม่ละเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นประโยคที่บอกว่า train strikes were planned for Saturday, Monday and Wednesday um, were suspended ก็คือจะต้องมี verb to be อาจจะเป็น are หรือเป็น were หรือว่าอันนี้จะต้องเป็น are หรือ were นะคะ เพราะว่า strikes เติม s นะคะ อันนี้ก็ถ้าหากคุณผู้ฟังฟังแล้วเกิด เอ้าทำไมเป็น are เป็น were ทำไมไม่ is หรือ was หรือว่าทำไมไม่เป็นตัวนั้นตัวนี้ก็ย้อนกลับไปเรื่องของอการผัน verb ในภาษาอังกฤษนะคะ ถ้าประธานเป็นพหูพจน์ verb จะต้องเป็นตัวไหนอะไรแบบนี้นะคะ เรื่องของการใช้ verb to be นั่นเองนะครับ ปรากฏว่าพอคุยกันแบบนี้ก็จะพบว่า อืม มีเรื่องของ grammar ที่เราอาจจะสามารถหยิบยกมาทบทวนพูดคุยกันได้อีกบ่อยๆนะคะ ก็ยังไงก็ตามการเอาหลัก grammar มาดูว่าเขาใช้ในการใช้ในชีวิตประจำวันจริงๆ ก็จะช่วยให้เราเข้าใจได้ดียิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็สามารถใช้ได้อย่างเป็นธรรมชาติโดยที่ไม่ต้องมานั่งคิดว่า เอ๊ะ เอ่อ เมื่อไหร่จะใช้ passive voice เมื่อไหร่จะใช้ active voice เมื่อไหร่จะใช้ verb to be เมื่อไหร่จะใช้ verb ที่เติม s เติม ed หรือเอ่อเป็น verb ที่เติม ing นะคะ ก็เป็นเป็นเรื่องที่เอาที่การสื่อสารใจความที่เราต้องการสื่อออกไปเป็นหลัก แล้วเราก็จะได้รู้ว่าเราต้องหยิบยกสิ่งไหนมาใช้นะคะ โดยอัตโนมัติค่ะ เพราะฉะนั้น การใช้ passive voice ก็คือรูปประโยคที่เป็นกรรมวาจกเนี่ยนะคะ ก็คือประธานเป็นผู้ถูกกระทำในภาษาอังกฤษเจ้าของภาษาก็ใช้ได้ก็ใช้บ่อยๆตามปกติในสถานการณ์ที่จำเป็นต้องใช้นะคะ อย่างเช่นที่ บอกว่า ข่าวในรอยเตอร์นะคะ ท่านหูจินเทา was escorted อันนี้ถูกคุมตัวออกไปหรือว่า where is it written อันนี้ก็ถูกเขียนไว้ที่ไหนนะ เพราะข้อความนี้เขาไม่สามารถเขียนได้เอง แล้วก็ไม่รู้ว่าใครเขียนนะคะ เขาก็เลยโพสต์เขียนแบบนี้ว่า where is it written that เขียนไว้ที่ไหนนะว่า ก็ต้องใช้ passive voice หรือว่าข่าวการ ที่รถไฟ ประท้วงคือ สหภาพแรงงานรถไฟฟ้าเออรถไฟนะคะของประเทศอังกฤษประท้วงเนี่ยก็คือเขาก็วางแผนการประท้วงมาก็เลยเป็นเขาไม่ได้คือรถไฟไม่ได้มาวางแผนเองมีคนมาวางแผนก็ต้องใช้ passive voice นะคะนี่เป็นตัวอย่างของการใช้ passive voice ที่ใช้จริงใน ชีวิตจริงที่เจ้าของภาษาเขาใช้ค่ะ คุณผู้ฟังคะเวลาของภาษาพาไปในวันนี้หมดลงแล้วค่ะขอขอบคุณข่าวต่างๆจาก สื่อออนไลน์นะคะไม่ว่าจะสำนักข่าวรอยเตอร์หรือว่า บี บี ซี ค่ะแล้วก็ขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับฟังรายการภาษาพาไปผลิตรายการโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครหากคุณผู้ฟังมีข้อเสนอแนะหรืออยากจะติชมรายการก็สามารถติดต่อกับทางรายการได้ทางโทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ สอง หก หก ห้า สาม เจ็ด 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 ต่อ หก ห้า หนึ่ง สอง สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
รายการภาษาพาไป